ถึงผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ แต่ทำไมถึงไม่มีความรู้เรื่องการวางแผนทางการเงินเลย เสียรู้เสียค่าโง่ไปเท่าไหร่แล้วกับคำว่าการลงทุน สวัสดีครับ ผมอาจารย์บี ผู้ที่เคยสำลักน้ำทะเลในมหาสมุทรแห่งการลงทุน ผู้ที่เคยเสียค่าโง่ ลงทุนหลักล้าน เพื่อให้ได้มาแค่หลักหมื่น กับการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ของคำว่าไม่ควรไว้ใจใคร นั่นคือที่มาของผมก่อนที่จะรู้จักสินค้าที่ชื่อว่าประกัน ประกันคือสินค้าที่ตอบโจทย์ทุกอย่าง ทั้งการลงทุน การลดหย่อนภาษี วางแผนบำนาญ ค่าเทอม ค่าการศึกษาของลูก รักษาพยาบาลโรคร้ายแรง ชดเชยรายวันและมรดกเงินสด ผมเข้ามาอยู่ในอาชีพนี้หลายปีแล้วถึงได้รู้ว่า สินค้าที่เรียกว่าประกัน สามารถมอบความคุ้มครองให้กับทุกคน และก็ตอบโจทย์ทุกอย่างสำหรับเรื่องการลงทุน ปรึกษาพวกเรานะครับ ยินดีให้คำแนะนำและพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณตลอดไปครับ